ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขุดกิ๊บโปมกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ รูกิ๊บโปมค่ะ
ยังยังยังจะไปเฮ็ด เจ็บเอาเองเจ็บเอง
แล้วก็ นี่ค่ะ รูหนึ่งสองรู สามรู
จังดูนี่นั่งกล่อง
สี่รูนี้ค่ะ
สีดู
แล้วก็ห้ารูนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคตัก
เออ อันนี้อะไรกุดกี้เหรอไหนมีไหม
ตุ๊กสี
มีกี่ตัว
นั่งนี่กี่ตัวเลยอยู่นั่งเลย
ไหนดูดิ โอ้ไหนตามีกี่ตัว
ไม่น่าขึ้นนี่ล่ะ
ตามีเยอะเลย
อังกอง
เออ มีเยอะเลย
เออเออเว้ยหนาบังกล้อง
โอเค
นี่นั่งกล่องตัว
แน่
ค่ะได้ไหมจะ โอเค มามาทางนี้แม่จะพาขุด
หาหาน้ำไม่หมูเลย
เออ นี่นี่นี่มาดู มาดูขวยมันนี่
หมูหมูหมู
อะได้ยินไหมเนี่ยมาทางนี้กับแม่เนี่ย
เฮ้ย หมู
โตมายืนทางนี้ มาทางนี้โตมาทางนี้นี่ เออ โอเค ตามมาทางนี้ ตามทางนี้ หันหน้าทางนู้น หันหน้าทางนี้ เออเดี๋ยวแม่จะขุดให้นี่
อยู่ไหน
นี่ไงรูมัน
โอ้
<laughs>
นูนังดู
เราจะขุดนะคะ
ก็ก็อยู่ไหน
นี่แหละอยู่นี่แหละ
อ๋อ ก็
เออ
ดูนางนางอยู่ไหน
เออ รูมันอยู่นี่แหละ รูมันลึกมากเลย
หนึ่งดู มันไม่มีเห็นตัวเลย
เดี๋ยวรอรอ
นี่ อากาอากากล่องตัวไหน
ยังยังยัง
ยังไม่เด็กต่อ
ยังไม่เสร็จรอก่อน
อากา อากาก็กระตัก ตุ๊กกี่จักจัง
โอ้ยกี้ผมไม่ใช่กุจีนี่ไง ตัวมันเห็นยัง <laughs> เห็นยังนั่นไง ยัง ค่ะแล้วเราจะให้ดูนะคะ
ดูนางอยู่นี่ไง
<laughs> ไหน <laughs> เห็นไหม
อากาอากาจิบอากาจุก
ไหน นี่ไง
อากากิบ
โอ้เดี๋ยวแม่หยิบค่ะ อย่าหยิบนะคะ <laughs> เห็นแต่ตูดมันค่ะ
เอ็งกูบวชเอ้ยเอ้ย
โอ้ปากมือแม่
จับขามันจับขามัน
จับมือ
นี่ค่ะ
ไม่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 
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้จุนโตะให้เจตาก่อนนี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะขุดให้อีก
ไม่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 
<laughs>
ไม่ไม่
เอาปิดไว้ปิดฝา <laughs> แย่งกันแล้วค่ะ เออเดี๋ยวคุณให้มามานี่นี่นี่อ่ะนี่นี่นี่ตรงนี้นี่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 มาดูนี่มาดูนี่นี่นี่ ศึก ศึกแย่งกี้ปมกันแล้วค่ะ ศึกแย่งกี้ปมแล้วนี่นี่นี่ รอรอตารอกัน เออ นี่เห็นแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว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  เจอรูแล้วนี่เจอขามันแล้วเนี่ย อืม โอเคค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ เอามาใส่เลยเร็ว เออ อ่าอ่าใส่ อาจจะเทจะเทให้เอามานี่ เอามาใส่ตรงนี้ก่อน เอา เอาเต่าดูดิเด้อเดี๋ยวดูตะ เอาใส่เลยเอาใส่เลย ใส่ โอเคสองตัวแล้วค่ะ มาอีกขยะมาปิดปิดปิดยังฝายัง ใส่ฝา ฝาอยู่ไหนล่ะ
ป้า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 
โอ้ยแล้วมี อ่ะถือไว้
ต้อง
นี่นี่ทางนี้ตัวหนึ่ง
อยู่ไหน เอาตัวนึงอยู่นี่ไง
เออ เออ
กดที่ตรงอยู่
ตามทางนี้ก่อนขยะมานี่ โอเคหันมาเออ
เดี๋ยวก่อน อันนี้เหรออันก็ต้อง
เออ รอรอมันจะโดนเสียม
นี่ไง
ลงไปทางไหน
ตัวนึงตังตังตังนี่แล้ว
ลงไปทางนี้
แล้วก็แล้วก็ อุ้ยจ๋า ตังไปไหนจ๋า อยู่นี่ไง กูใจ
อืมอืมเจอแล้วค่ะ
เอาตัวแล้ว
เจอแล้วค่ะตัวใหญ่มากเลยค่ะ เอาเปิดของใคร
แล้วก็ แล้วก็กังก็ต้องมา
นี่ค่ะ
ว้าว
ปิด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 โอเค
จ้าจ้าจ้างั้นก็จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรูนี้อยู่ข้างนี้เดี๋ยวตรงนั้น เอารูนี้ขุดให้ค่ะ ปิดนะฝาไม่ปิดเลยนะตะ ฝาหลุดนะนะ
งั้นกระโดดงั้นใจโดด
เหยียบตัวเองเหยียบนะ
งั้นใจโดด ตุ๊กตุ๊กกี้
เออ ให้ตาดูหน่อย
ตุ๊กตุ๊กกี้เต็มเลย เอาทำกระเตา นี่ตา ตานั่งอยู่ไหน ก็ โอเค อันก็เต้าดู ดูก็เต้า ไปแล้วเกิด ตกตกอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวขุดให้รอ
อยู่ไหน
รอตรงนั้นแหละไม่ต้องมา
ตกอยู่ไหน
รูมันอยู่นี่แหละ โอ้นี่ไง ออกมาแล้ว
ง่ายจังง่ายจัง
มาของกินโตไม่ใช่
อีตกลูกตุ๊กกี้ อีตกตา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 
นี่ค่ะอ่ะเปิดเปิดเปิดให้เป็ดให้
ไอ้
อ่ะแม่เปิดให้ตะ เอาเอาฝาให้พี่ นี่ฝา เอาฝาปิด โอเคได้กี่ตัวแล้วไปตาดูดิ หนึ่งสองสามสี่ตัวแล้วค่ะ <laughs> โชว์ตาหน่อย หลุมที่ห้าได้หรือเปล่า
ถูก
บอกบอกบอกบักลายกโซ่เลย
ถูก อยู่นี่ไง
ตายกโชว์ตาดิ หันไปให้ตาดูก่อน
ดูพี่ดู ดูนาง
รูนี้น่าจะไม่เห็น รูเก่ามันหรือเปล่า
ดูนางดูไหน
ไม่มีรูนี้ไม่มีแล้ว ไม่เห็นรู
ตั้งตั้งเลย ดูตั้งตั้ง ก็ปากดีใจ ดีใจ
ไม่เห็นรูเราเอาใหม่หาใหม่ เราจะหารูใหม่ ไหนมาดูดิ ตัวได้กี่ตัว
อีกตัวหนึ่
ให้แม่ดูหน่อย
ยังกัดแขนบ่
งกากา
อ่ะเกาเกามดกัดเกา
เอามาดูดิเอามาดูดิอะไรกัดมาดูมันยุ่งสิ กัดยุ่งกัด
ไปยังยังยังจิงโตกลัว
ไปยืนที่ยุ่งกัดตัวนั้น
เออ
ถือแม่
มาตาเถอะอ่ะตามาดูที่ของตา
เอามาดูว่าก็ให้มา ไปดูดิ
ปิดฝา
มาเบิ่งดูเป็นหยังยุ่งอีกเหรอกัดแขนน่ะ
อืม
กัก ดูนางอยู่
เออยุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หารูอีกก่อน
ไหน ตรงอันออก
มันขนมันออก
นี่ค่ะทุกคนอีกรูนึงค่ะเราจะขุดนะคะ
อากาศตกตรงนี้
ครับขุดตรงนี้ครับ โตมาแม่โต แม่ขุดแล้วนะโต ถอยไปทางนี้
จะตั้งนี้เหรอ เราจะนั่งนี้เลย
โอเคหันไปหน้าตา
แล้วก็ติดอะไร
เออเออไว้หาหันไปให้ตาดูหน่อย
นี่ไง ตุ๊กกี้ตุ๊กดูนะ อ่ะก็ตามมือหน่อยเหรอ โต๊ะ
มาแม่มาแม่
ตกกันสิตกกันยังออกมาแล้ว
อีโป่มไม่ใช่กุจี
ที่กูไม่ใช่ผู้หญิง
นี่ อีโป่มเนี่ย
ที่เถอะ ไหนที่เห็น
นั่นไงเดินไปดูสิ
ไหน
ไหนเห็นยัง <laughs> นี่ค่ะทุกคน
อากา
ไหนชี้ให้เพื่อนๆดูหน่อยดิไหนในรู
ติดตู อากาติดตู
โอ้ในรูนี่แหละนี่
อังอัง
หนีบมือ เอามาได้ หัว
อากา อ่ะ เด็ดได้ น่ากระโดด
เอาฝาปิดทีนี้โอเค เก่งมากค่ะ
กระโด ดกระโดด
เร็วเร็วใส่แล้วมันจะกระโดด
กระโดด
โอเคเก่งมากค่ะแล้วเราจะหารูต่อนะคะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ